เด้แม่เพิ่นเด้นี่ เด้แม่ใหญ่นี่แม่เพิ่น
ใหญ่บ่
เออ
เออ
แม่
เพิ่นเตรียมงานบ่ธรรมดาได้บ่ออนเพิ่นเฮ็ด พุ่นแล้วผู้
ยังเทียงเลยบ่
เพิ่นอยู่ไหนพุ่นแล้ว ถ่ายพระเอกก่อน
จะหักมาได้
ผมพาพระเอกมาตูดนำ
แน่นอน
ในนั้นอยู่แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ย เลยติ
จับเงิน
เอาสนิทไหนเฮา
เพิ่นน่ะเตรียมต้อนรับลูกค้า
เออให้กวด
ลูกค้าที่มาตูด
ดีอันนี้ก็กวดเข้า
ว่าเฮาสิเข้าไปในงานเพิ่นก่อน
คุยเวียดเลยตั้งยากๆเลย ให้มันออกวันเช้าใช่ไหมนิ้วอัน นิ้วอีจังนิ้วพวกเหี่ยวนิ้วมันหลัก เป็นปาดมาผ่าตัด
นี่
โอ้
แล้วนี่เจ้าของมื้อนี้เฮาสิมาตูดเจ้าของงานบ่าวออนเพิ่น
มีแต่ความโชคความมา
เนาะ บ่าวออน Channel เด้อทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเพิ่นเด้อ
เข้ามา
เออเด้
เออ
ติดตามเด้อ
ให้ได้ลูก
นักห้องน้องใหม่บ่าวออน Channel แต่ว่าเฒ่าแล้ว เพิ่นเพิ่นหากันช่อง YouTube เพิ่นเพิ่นหากันตั้ง
ได้เพิ่มกับใครอยู่เนาะ
เออนี่เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ด มัดตุคอต่อแขนแน่มื้อนี้เพิ่นว่า ขับโศกเอาไส้เนี่ยฮะก็ผ่าตัดมาใหม่ถึงมีดหมอเขาแหกแอวอะ ถึงหมอเขาแทงแอวเนี่ยมื้อนี้ แล้วก็เพิ่นเฮ็ดอืม บ่ฝากติดตามช่องเพิ่นเด้อบ่าวออนเด้อเพราะว่าจะได้ สิเอาขึ้นโชว์ในหน้าจอให้ เอฟ ซี พอได้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเพิ่นแน่ เนาะเฮาสิเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดเตรียมงานอะไรแน่
ผมไปเอาไว้นี้
เบิ่งแล้วแล้ว
มาตอนนี้ก็ได้เวลาตู้
จืออยู่ อันนี้พอหมอนี่จืออยู่
ตู้ร้ายกันบ้างส่งขาด
ไป
ผูกแขนใส่
เฮาสิเข้าไปในในเนาะว่าเพิ่นเตรียมหยัง
ไอ้ประมาณนั้นสามสี่ล้านหน่อย
ใส่สิบพันบ้า อยู่บนมือ มาเพิ่นลืมผูกอีกเนี่ย
นะมาแค่เทือนะ
หมดแล้ว
นี่โอ้นี่เนาะมีแต่จะพวกหลักปลาเพิ่นได้อยู่นี่
บอกเป็นเบ้านะ บักใส่ปลาคอกันเนี่ยในเรื่องนั้นบักใส่ปลา
กบก็จะเป็นไอ้กบคนน่ะ
ใหญ่เพิ่นพาไปใส่อัน เป็นปลาเนี่ยล่าเบิ่งเป็นอะไรวะ
กบเนี่ยเป็นไอ้กบ
แท้
น้องไปก่อน
เออน้องพุทธนะ
สบายดีเฮดอน
โอ้น้อง
ปลาคอคือที่ลาย
เป็นจังได๋ตุ่มกบตุ่มปลาฮะ เออบ่ได้ลักกบเขาที่ส่งนี่
หาเกียรตินะ
เขาเบ้าขุดเอาที่ เขาได้เขาขุดอยู่บ้านเขาได้ฮู้หนึ่งสองสามโต
เราเผาอยู่ว่าอะไร
เราดูนะฮะ
เออก็บอกแล้วเราจะฮู้มันจะฮู้เราใส่เพชร
มีหยังอาหารเพิ่นเฮ็ดมื้อนี้
แล้วไปชวนมา
โอ้เพิ่นเฮ็ดซอยจับแบกในคอสแกนได้ทุกคนได้
สวดไก่
ธรรมดาได้เนาะ ห่วยคนเข้ามาหน่อยแต่มัดแขนเนี่ยวะ
มากเลยคนเขา เขาถึงแล้ว
ได้เลยเอามา
นั่งนั่งตู้เลย
เงินหน้า
เดี๋ยวนั่งไล่ผูกแขนก่อนติ
คืนกัน
เงินว่าตุ้ม
ซาแต่หัว
ตุ้มด้างนึงเนี่ยใส่โล
โอ้มันเต็มอยู่ในไปได้อัน
เสียเรา ตุ้มครบ
บ่เผาบ่ทันได้สั่ง
สี่โต
เอา เจ็ดโตเจ็ดโตเขาโลว่า
เอ อ
โล
สี่โตเราเข้า
มีแต่ผู้สาวยกใหม่ได้จะเพิ่นครัวเนี่ย
น้องตะเวีย
มีแต่ผู้สาวขึ้นใหม่ยกใหม่
เต็มพญาแล้วแล้ว
โอ้
เอาไปหลายหลังไปสองหลัง
โอ้เข้าเข้าก็ได้หลายแห้งจนป้าอยู่นอกเนาะ หลายเลย
ใช่ใช่
น้องตะเวีย
เข้าอยู่หลายได้หลายจนป้าอยู่นอก
อืมหลัง
เจ้าสังไง
ต่อเพื่อตะเป็ก
เออ
บ่มีครบหรอก
นี่มัน
มามาเฮาก็สิผูกแขนกันจักบาทหนึงก่อนจะได้ตูดของเพิ่น
ลงเพจบุ๊ก
บ่มันก็เห็นกัน
เอาครบข้าวตุ้มคืออยู่
ผมมากินแล้วบ่เนี่ย ตายแล้ว
ข้าวตุ้ม
ต้องผมมันเป็น
อ๋อสี่โต
ไปถ่าเอาถ่าก็ถ่าแล้วเว้า
แต่เป็นเครื่องนุ่มแล้ว
บุญบ้านมันก็มีหลายบ่อน
เราเราได้
เพิ่นมาผูกแขนตอนช่วงมีบุญ
หลังเดียว
ใช่ เอาเอาเอาเบิ่งจะมัดแขนให้เพิ่นก่อนนี่จะเจ้าของช่องน้องใหม่นี่บ่าวออน Channel เพิ่น
ถึงสามหลัง
ฝากกดไลค์กดติดตามอันนี้ก็บ่าวดอน Channel แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่แต่เพิ่นใส่นักเลงตุ้ม
ได้สี่โตใช่ไหม
ร้อยแล้ว
หากินมานขนาดนี้ จับปลาด้วยมือเป่า จับปลาด้วยมือข้างเดียว มือหนึ่งใส่งานบ่ได้
ได้อยู่
ขาด
เขา
ตุ้มเขา
เขาจะมัดแขนให้บ่าวออนก็ได้เพิ่นมาหับโชคหับไส้อ่ะ
เอาตัวนี้คือว่า
บ่าว
เอาจะเป็กก่อน
ขนาด
แกงยูทูบ
ไลฟ์สดเลยบ่ดิ
อ๋อของหมักได้เลย
มือมือกล้องยูทูบเบอร์
เป็นบ่
เขาไม่ฮัน
จูตับเลยเนี่ย
เขาเท้าเอาให้อยู่
โอ้ชักเลย
วันนั้นซื้อมาให้กิน
เอาจากโบกนะ
ขนาดของหอที่ทำการเขามา
บ่ได้นำไปกินดอกของหมักของคนกินได้หนึ่งกินได้หนึ่ง
เออแผนก
แล้วว่าอันบาวนู Channel ได้เลยกัน
โอ้ยแสดง
แต่พวกเขากล้องนี่ไม่ได้ยูทูบเบอร์เบอร์เลยเนี่ย
แต่
เป็นกล้องที่
ชั่วโมงละเหรียญเด้อข่อยเด้อเมาหลายอ่ะชั่วโมงละหนึ่งเหรียญเนี่ยพอละ
คนประมาณนี้
มาเองไว้แล้วดอกมาผ่านช่องบาวออนเพิ่น ว่าผู้ติดตามเพิ่นถ้ากันตั้งช่องได้ประมาณสองสามสิบ ผู้ติดตามเพิ่นตอนนี้ก็อยู่ประมาณหกสิบปลายคนเริ่มแล้ว อีกประมาณสองปีก็ผ่านแล้วช่อง บ่โดนบ่ได้
เอาขาไก่ไหมเฮาติไก่
ครับนั่นก็ได้สองปีมันก็ได้แต่ไรร้อยสองร้อยเหรียญ
ครับ
ขอให้เสีย
ตับแบกไปยังไง
เอาธรรมดาเงาะอันนั้นผู้สูตรกินนั่นขาไก่เนาะผู้สูตรกินเนาะขาไก่เนาะ
ขาเขากินไม่ได้เข้าไปกินตีนมัน มามามาพี่น้องมา
หิวเขาจะมือเลยเจ้า
เพิ่นจะบอก
สามมื้อบ่อาบน้ำก็ทานเอา
มาสองโมงนี่ได้ยินคนเสียงหยกตุกเหล่าหล่อบ้านเดียว เอามามาเอาเลย ต้องบริอยู่บรินอนสิเนี่ย
น้ำแบกก็ให้ มือ
ไปเอาพุ่นให้ลายดิวู้เนาะ
ก็ไปถ่ายซะหน่อย
หายเขา
กินบ่เบิดนี่
อ้าวพูดไรก็หายเขาจะทบเมื่อยเมีย
ลายโพดกินบ่เบิดนี่
จะทบเมื่อยเมียเลยเด้อ
เป็นพิษขาหัว
สิ้น เอาเอาในเฮือนบัวทางจังหวัดตลาด
ตื่นออกไป
มาแต่ตลาดแล้วก็ให้เจ้าเลยเด้
เจ้าของมันตื่นเนาะ
เอากระแจเป็นทิศเด้
ไปนะเลยไป
ไปสิ
ย่านย่านนั่น
สิไปไสนี่ฮะ
ออกนั่งนอก
แล้ว
มันนั่งนี่มันเจ็บขาขาเลยมันจอกนี่มันหนาวเลย
เอาไปไปผู้เอาไปเบิดเลยนนเพียกะผู้แตกสะไปเบิดเลย ผู้นนเพียก็ไปเบิดเลยโอ้ย กระเทินเพิ่นง่ายๆใช้ช่วยแล้วเฮาก็สิมีหลายบ่อนไปเฮาก็สิเล็กๆน้อยๆเฮาก็สิออกไปได้บัดนี้บ่าวออนเด้อ ก็เป็นได้จักสิมาแวไหม
ขอบใจขอบใจโอ้
เออเฮาก็สิไปอันพุ่นแหล้ว
ฝากเลยเด้อฝากเลยเด้อ
อืม ซื้อช่องนั้นได้เกาะ
บ่าวออน Channel
บ่าวออน Channel เนาะเพิ่นยังผ่าตัดเพิ่นเว้าแฮงบ่ได้ ธรรมดาต้องใส่ไมค์ ไปหาขอบใจแม่ครัวเพิ่นก่อน อืม ขอบอกขอบใจแม่ครัวเด้อสิได้เมื่อป้าก็ได้บาดนี่ คันบ่ทันได้เลิกตอนแรกจะมาตูดใหม่ คันบ่ได้เลิกตอนแรกจะมาตูดไหมวะ
เออมาโลด
เออขอบใจนะแม่ครัวครัวก่อนฮะ
คันมาตู้ไม่ก็เอาเบียร์มาพร้อม
มันมีเวียกหลายอย่างโพด บ่แล้วก็เพิ่นกินเหล้าเฮาก็สิเอาเหล้า
เอาเบียร์นะ
ก็เพิ่นกินเบียร์เฮาก็สิกินเบียร์ อ๋อ
กินกับปุ้นเจ้าก็ได้
แซ่บแซ่บข้าวปุ้นก็แซ่บขอบขอบใจหลายๆ เสียดายบ่ได้ล้างมือใส่เค็มนิดนึงพอดี พอหยอกแม่ครัวเลยมันก็ไปถ่ายก่อน ขอบใจขอบใจ
บ่มีแนวเว้าก็บ่ได้หัวคันบ่ตกครัวก็บ่ได้อาบน้ำ
เว้าเพิ่นเว้าเรื่องเว้าเพิ่นเว้าเรื่องความจริงเนาะ อืม
โอ้ย
โอ้ยขออนุญาตบัตรคำเด้อ ถ่ายถ่ายคลิปถ่ายรูปก่อนว่า โอ้ออกมานั่งพี่ละก็คืนเนาะเบาเบานู Channel นี่เนาะ
บ่เกือบเพิ่นราคาคือเท่าไหร่นะ
โอ้ ผู้บ่าวปกติแล้วอัปเกรดราคาเครื่องบ่ได้ อัปเกรดในราคาเครื่องบ่ได้โตนี่หัวเขาล้านบ่ได้นี่
เฮ็ดได้ได้เนาะ
เฉพาะเสื้อเฉพาะเสื้อนี่ก็สามแสนปลายนี่
อัน ให้สั่งให้
ส่งนี่ก็สามแสนนี่เกือบสามแสนปลายนี่
ให้สั่งให้ชุดเพิ่นให้สั่งให้ ชุดเพิ่นไปสั่งให้เจ้าบ่
ชุดเอาไปสั่งน้ำคอย ยังมีชุดวอร์มคู่อยู่เลยสั่งนำกันยังไม่ได้นุ่งมาเบิ่งเลยเถอะ
ชุดใบหน้าบ่ได้มีติ
เจ้าเจอสุดวอแม่งกระเต็ก
เอากินเบาบาง Channel อืมกินปลาไปหาปลา
แปดร้อยหาปลา
ชุดไปร้อยเลยเสือตัวเดียวฮะ
มาสุดนั่นแหละเปล่าสุดหนึ่งแปดร้อย
แล้วเบาโน่เด้อสิได้กลับป้าก็ได้บัดนี้เด้อ
เมื่ออาบน้ำบ่
แต่สิเมื่ออาบน้ำก่อน
เออตะเวนก็เริ่มขึ้นเมื่อ
อาบน้ำแล้วสิมาใหม่ได้บ่ได้แม่นบ่เลย
เขาซะเด้อถือเมื่อ
บ่ได้ได้กระต้มเจ้ามือมาให้ลูกได้ลูกอยากออกมานอกแล้ววงก็จะแตกเนาะเพราะว่าเฮาห่างท้องเฮาบ่ทันอิ่มแต่ห่างท้องไว้กินหลายบ่อนยังสิเอาสิ้นงัวกับท้องอยู่เด้
กินงัวใช้เฮือนเซบอก
ไปเฮือนเซแล้วก็เซแล้วก็
ไป
มา
นี่ไปกันเชียว
โน่ถึงเลข
เอาเฮาก็สิซ้ำนี่แหละ
บ่ได้บ่ได้มีคิดหน้าบ่นี่เพิ่น
โอ้เพิ่นมีแล้วน้ำหอมก็มี
เก่าเตือคือบ่หน้าขาว
โอ้ เอาโอ้เพิ่นเฮ็ดหล่อแต่ได้ฮักหล่อเด้โอ้ขับเฮ็ดวันนี้ก็จ้างก็หล่อแล้ว
โอ้เสียแต่ครีมเด้อหน้าเด้อพยายามหนานี่นะ
เกิบนี่ก็ได้เครื่องก็ได้เนาะเพิ่นหะเนาะ
นี่คือหน้านี่คือ
เพิ่นหะเนาะ
นี่คือหน้า
เพิ่นหะนะเกิบก็ได้เครื่องก็ได้เนาะเพิ่นนี่เกิบก็ได้เครื่องก็ได้แต่น้ำวาบเนาะเพิ่นนี่เนาะเอาเฮาก็สิเฮาก็สิฝากคลิปไว้ซำนี้แหละเฮาก็สิออกไปอันไปงานต่อก่อนไปหาตูดต่อ
เอาเอาเบียร์มาสิเมื่อล่ะ
แล้วจะพบกันโอ้คันเอาเบียร์มาก็บ่ได้เมื่อ
เมื่อก็เมื่อบุเบียร์ก็บ่เปลืองเนาะ
เออจะเมื่อก็เมื่อเนาะเบียร์ก็บ่ได้เปลืองเนาะโอเคโอเคขอบคุณขอบใจหลายเด้อบ่าวโน่เด้อ
หิวเมื่อก็ได้สองขวดก็ได้ไปเบียร์
ขอบคุณขอบใจเด้อเจ้าของเจ้าภาพเด้อ
ถ้าจะเมื่อก็หิวเมื่อสองขวดก็ได้ไป
บ่ดอกบ่เฮ็ดปานนั้นเนาะปิดคลิปจังสิเอา
เออ
เออโอเคโอเค
เอ้ยผู้บ่าวเพิ่นใช้ไป